การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เมืองพาราณสีอันรุ่งเรืองด้วยวัฒนธรรมและธรรมะ มีพระราชาผู้ทรงธรรมองค์หนึ่งพระนามว่า พระเจ้าพรหมทัต พระองค์ทรงเป็นผู้ยึดมั่นในเมตตากรุณาและการให้อภัย ณ วันหนึ่งมีข่าวแพร่สะพัดไปทั่วเมือง ว่าโจรผู้ร้ายชื่ออุตระถูกจับกุมได้หลังหลบหนีมานาน เขาคือชายผู้เคยลอบเข้ามาในวัง ขโมยของมีค่าจากคลังหลวงและหลบหนีออกจากเมืองไปหลายปี เมื่อถูกจับได้เขาถูกนำตัวมาที่หน้าพระลาน ประชาชนต่างเฝ้ารอรับฟังคำตัดสินอย่างใจจดใจจ่อ เพราะนี่คือโทษหนักซึ่งตามธรรมเนียมแล้วอาจถึงประหาร แต่พระเจ้าพรหมทัตกลับตรัสเพียงเบาๆ ว่าให้พาชายผู้นั้นมาเข้าเฝ้าเงียบๆภายในห้องบรรทม เมื่อสองพระเนตรทอดมองชายผู้นั้นอย่างสงบ พระองค์ตรัสถามอย่างเรียบง่าย เจ้าชื่ออุตระใช่หรือไม่ ชายคนนั้นก้มศีรษะ น้ำตาซึมออกมาโดยไม่รู้ตัว เขาคุกเข่าลงกลางห้องบอกเพียงว่า ขอพระราชาเมตตาข้าไม่เหลือใครแล้วข้าผิดจริง พระเจ้าพรหมทัตนิ่งเงียบก่อนจะตรัสคำที่ไม่มีผู้ใดคาดคิด หากเจ้าสำนึกผิดจริงเราจะไม่ลงโทษเจ้าเราให้อภัยเจ้า ทั้งห้องเงียบสงัดไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจ เหล่าอำมาตย์ที่เฝ้าอยู่ต่างพากันตกตะลึง พระราชาตรัสต่อ การแก้แค้นไม่เคยทำให้ใจของผู้ใดสงบ แต่การให้อภัยจะปลดปล่อยทั้งผู้ถูกและผู้ให้ วันนั้นชายที่เคยเป็นโจร กลายเป็นข้ารับใช้ในวัง เขาอุทิศตนทำความดีชดเชยตลอดชีวิต ไม่เคยทรยศไม่เคยคิดหลบหนีอีกเลย เวลาผ่านไปหลายปี ประชาชนต่างซาบซึ้งในพระเมตตาของพระราชา เมืองพาราณสีกลายเป็นเมืองแห่งธรรมอย่างแท้จริง
ช่องเสียงธรรมะเบาใจ ฟังเพื่อวางใจได้ทุกวัน